สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยดีวิถีไทยจากเวทีมวยจิตรเมืองนนท์นะครับและก็มวยช่องเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาดูโปรแกรมมวยของศึกจิตรเมืองนนท์ก่อนนะครับมวยดีวิถีไทยจิตรเมืองนนท์ คู่แรกก็จะเป็นศิษย์สดใสศิษย์ออดน้อยพบกับทางด้านจอมทัพปอพงพัฒน์พิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับ คู่นี้เคยชกกันมาสดใสพลิกชนะมานะครับคู่ที่สองก็จะเป็น โทเทงนะครับธงเทงชอรัตนชัยเพชรภูทองนักมวยจากกัมพูชานะครับพบกับทางรุ่งเพชรลูกพ่อพญาเสือ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดต่อหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับ คู่ที่สามก็จะเป็นพลกฤษลูกสวนพบกับทางด้านวุฒิเดชทีเด็ดเก้าสิบเก้าและก็คู่เอกก็จะเป็นชัยชัยสสต้อยแปดริ้วพบกับทางด้านฤทธิเดชสสมหมายนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ มาดูมวยรักมวยชอบก่อนนะครับคู่แรกนั้นสดใสศิษย์น้อยนะครับตัวนี้เข่าในแข็งแกร่งนะครับหนักแรง ส่วนจอมทัพก็หลักเหลี่ยมดีฝีมือดีหลากหลายนะครับผมยังชอบไปที่สดใสศิษย์น้อยนะครับ หน้าเสือของทีเด็ดเก้าสิบเก้าที่นี่ไม่ธรรมดา คู่ที่สองครับธงเทงชอรัตนชัยเพชรภูทองครับนักชกจากกัมพูชาตัวนี้เตะต่อยหนักแรงทุกลูกแต่ว่าช้านิดหนึ่ง ส่วนทางด้านรุ่งเพชรลูกพ่อพญาเสือฝีมือดีเขาในเหนียวหนึบเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าผมก็ยังชอบไปที่ธงเทงนะครับหลักเหลี่ยมดีหนักแรงทุกลูก ถึงความเป็นมวยจะน้อยกว่านะครับถึงความเป็นมวยจะน้อยกว่าทางด้านลุงเพชรแต่ว่าความหนักความแรงจิตใจสู้ดี ลุ้นพลิกได้นะครับชอบไปที่ธงเทงชอรัตนชัยเพชรภูทองนะครับนักมวยจากกัมพูชา คู่ที่สามพลกิจลูกสวนพบกับทางด้านวุฒิเดชเดชเก้าสิบเก้านะครับพลกิจนี่ หมัดหนักศอกคมเตะขาต่อยหมัดแรงนะครับส่วนวุฒิเดช นักมวยจากโคราชนะครับเขาในแข็งแกร่งซ้อมทีเด็ดเก้าสิบเก้าวันนี้ ผมมองว่าวุฒิเดชวันนี้น่าติดตามนะครับเขาในแข็งแกร่งท้ายๆเอาอยู่คู่เอกของรายการวันนี้ชัยสสต้อยแปดริ้วพบกับทางด้านฤทธิเดชสสมหมาย ชัยนี่ฝีมือดีหลักเหลี่ยมดีแต่ว่าไม่ค่อยออกอาวุธนะครับ ฉลาดหลักเหลี่ยมดีส่วนฤทธิเดชสูงยาวนะครับได้เปรียบรูปร่าง วันนี้นะครับ ชัยน่าจะใช้ความเก๋าเอาอยู่นะครับ สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกชอบไปที่สดใสศิษย์ออดน้อย คู่ที่สองชอบไปที่ธงเทงชอรัตนชัยเพชรภูทองจากกัมพูชา คู่ที่สามชอบไปที่วุฒิเดชทีเด็ดเก้าสิบเก้าและคู่เอกของรายการนั้นชอบไปที่ ชัยสสต้อยแปดริ้วความเก่าน่าจะเอาอยู่ครับวันนี้ แฟนคลับอย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ เอส พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ เอส พี เค สองสี่ เป็นลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาท ที่นี่เปิดให้เราได้ออกตัวบังทุนนะครับใช้สิ่งดีที่ตรงนี้ เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวนะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ผมเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีก็เลยแนะนำแฟนคลับให้เข้าไปสัมผัสกันเข้าไปหาข้อมูลกันนะครับ มาดูมวยช่องเจ็ดสีนะครับคู่แรกนั้นอุ้ยเสี่ยวป้อโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับพบกับนั้นฤทธิชัย ส.สมานการ์เม้นท์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์คู่ที่สองก็จะเป็นแมมมอส ส.สละชีพพบกับทางด้านแมนสิทธิ์เจนิ่มนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ คู่ที่สามคู่รองคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยตุ้มพบกับทางด้านเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ คู่นี้เคยชกกันมาเพชรมงคลเคยชนะมานะครับและปิดท้ายรายการด้วยคู่เอกของรายการนะครับเพชรมรกตศิษย์นายกทวีปตะพงพบกับทางด้านพันศักดิ์ ว.วรรณทวีนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ มาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นอุ้ยเสือป้อนะครับเป็นมวยจากเหนือครับเตะขาต่อยหมัดแรงโดยเฉพาะลูกหมัดคมกริบ ส่วนฤทธิชัยเนี่ยฝีมือดีหลากหลายนะครับหลักเหลี่ยมดี แต่ว่าวันนี้จะได้รูปร่างนิดหนึ่ง ต้นๆเนี่ยไม่โดนหมัดโดนศอกร่วงหล่นท้ายๆผมมองว่าฝีมือดีกว่า น่าจะพลิกชนะได้นะครับลงทุนลองไปที่ฤทธิชัย ส.สมานการ์เม้นท์นะครับคู่แรกของรายการ คู่ที่สองแมมมอส ส.สละชีพกับแมนซิเจนิ่มนะครับ เจ้าแมมมอสในเข่าในเหนียวหนึบแข็งแกร่งนะครับหน้าเสือดีครับตัวนี้ นอกได้ในดีบอดใหญ่ปลายแรงส่วนแมนซิเจนิ่มเนี่ยหมัดหนักศอกคม สู้ดีแต่ว่าความมั่นคงเป็นรองแมมมอสคู่นี้ผมชอบไปที่แมมมอส ส.สละชีพครับเปิดหัวมาท้ายๆเอาอยู่ ต้นๆอาจจะอึดอัดหน่อยนะครับแต่ว่าท้ายๆแกร่งกว่าหนักแรงกว่าเป็นทีเด็ดในรายการนะครับ คู่ที่สามเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยตุ้มพบกับคู่ปรับเก่านะครับเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัย เพชรมงคลเนี่ยเขาในแข็งแกร่งนะครับ กระเหลี่ยงพันแกร่งซ้อมอยู่ที่บุรณามวยไทยส่วนเจ้าอินทรีเนี่ยซ้อมอยู่ ค่ายพีเคของเสกแขก เพชรมงคลเคยเบียดชนะมานะครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งผมก็ยังชอบไปที่ความหนักแรงความมั่นคงของเพชรมงคลนะครับวันนี้ต่อไปมาดูคู่เอกของรายการนะครับเพชรมรกตศิษย์นายกทวีปตะพงนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์พบกับทางด้านพันศักดิ์ ว.วรรณทวีนะครับ เพชรมรกตนี่มีลูกเตะก้านคอเป็นทีเด็ด มีเข่าในขวางหน้าดันแทงฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับ อาวุธคล้ายๆกันนะครับกับพันศักดิ์แต่ว่าเพชรมรกตจะได้เปรียบรูปร่าง มวยคนนี้ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าด้วยรูปร่างที่สูงยาวกว่าน่าจะพาให้ทางด้านเพชรมรกตเข้าไปไปท้ายๆนะครับสรุปไม่รักไม่ชอบวันนี้ช่องเจ็ดสีนะครับคู่แรกชอบไปที่ฤทธิชัย ส.สมานการ์เม้นท์ฝีมือดีกว่าหลักเหลี่ยมดีกว่าน่าจะเบียดเข้าไปท้ายๆนะครับน่าลงทุนลองส่วนคู่ที่สองของรายการวันนี้นะครับชอบไปที่แมมมอส ส.สละชีพเขาในแข็งแกร่งปอดใหญ่ปลายแรง วันนี้ดีกว่านะครับเป็นทีเด็ดในรายการ คู่ที่สามชอบไปที่เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยตุ้มวันนี้น่าจะย้ำแค้นอีกครั้งและคู่เอกของรายการวันนี้ชอบไปที่เพชรมรกตศิษย์นายกทวีปตะพงสูงยาวกว่ามวยใกล้เคียงกันแต่ว่าด้วยรูปร่างที่ดีกว่าน่าจะเบียดผ่านท้ายๆนะครับแต่นี้ก็กราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดร่วมคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันแบบสุภาพแบบเป็นมิตรขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ